ตั้งกล้องก็เอียง สวัสดีค่ะช่อค่ะ ตื่นมาปั่นผ้านะคะ เป็นอาชีพแม่บ้านที่แบบว่าเข้าแล้วออกยาก <laughs> ยิ่งคนมีลูกนี่ยิ่งเข้าใจเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะช่อก็เข้างาน ช่อเข้างานเที่ยงนะคะ ก็ตื่นมาแต่ก็ตื่นมาเช้า เพราะว่ามาปั่นผ้าผ้าเยอะมาก ไม่มีเวลาเลยค่ะ ทุกคนทำงานเหมือนเป็นหนี้เป็นสินอยู่10 ล้าน นะวันนี้นะคะมีแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่นะทุกคนคือมีแดดแต่ว่าสภาพอากาศก็คือยังติดยัง ไม่ถึงกับ10องศา5องศายังอยู่ที่2องศา3องศาก็ยังหนาวจ้าสาวตื่นมาก็คือขอกาแฟก่อนนะคะ วันนี้ช่อจะพาทุกคนไปดูเก้าอี้เจ้าปัญหานะคะ ที่ว่าฝรั่งอ่ะเขาจะต่อยเขาช่อคิดว่านะ เขาน่าจะมีปัญหาทางเนี้ยค่ะ เขาน่าจะมีปัญหาทางเนี้ย แต่ว่าคิดดูนะ คนตัวใหญ่ๆอ่ะคนสูง180กว่า แล้วน้ำหนักเกือบ100กิโลน่ะเขาง้ามมือมาแล้วจะชกเราอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราโดนไปหมัดหนึ่งอ่ะ เราจะสลบไหมคะชอบแล้วเราเป็นคนเอเชียด้วยอ่ะ ตัวแค่เนี้ยทุกคนนะคะ วันนี้ก็เข้างานเที่ยง ช่อคิดว่าคนไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะเยอะอะค่ะ บนรถเมล์อาจจะถ่ายได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ช่อขึ้นไปแล้วถ่ายได้ช่อก็จะถ้าเกิดว่ามีคนเยอะช่อก็จะทำรูปแบบว่าให้เห็นแค่เก้าอี้เจ้าตัวปัญหาแค่นั้นเองค่ะทุกคนจริงจะช่ออธิบายไปอ่ะคนที่อยู่ประเทศสวีเดนอ่ะอาจจะเข้าใจว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นยังไงนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าประเทศไทยเราไม่มีเนาะเก้าอี้แบบนั้นนะคะ คือถ้าเป็นรถเมล์ก็คือรถเมล์ที่สามารถ นั่งได้เฉพาะไอ้เขาเรียกอะไรนะคะ คนนั่งรถเมล์ทั่วไปอ่ะแต่ว่าที่ประเทศสวีเดนอ่ะมันจะมีให้สำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่คนแก่อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตื่นมาก็ต้องมาซักผ้า พอซักผ้าเสร็จก็ต้องมากินกาแฟ กินกาแฟเสร็จก็ต้องรีบไปทำงาน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตปั่นผ้าเหลืออีก10นาทีนะคะ แล้วก็ตากผ้าแล้วก็ไปทำงานนะคะทุกคน ไป
วันนี้มีแดด มีแดดให้ชื่นใจนะคะทุกคน สภาพคือไม่มีหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้ทางฝั่งช่อนะ ทาง สวีเดนฝั่งช่อนะคะเยตบอยเนาะ สภาพอากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลมตอนเช้า มีแดดมีลมพอบ่ายมาก็คือตกฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่บ่ายยันกลางคืน นะคะ พื้นก็จะแฉะๆหน่อยแบบนี้นะคะ หนาวอ่ะจะถามว่าสภาพอากาศยังเป็นยังไง ยังไม่ดีขึ้นนะคะ มีแดดแต่ก็ยังอยู่ที่1ถึง2องศานะคะ ทุกคนมันไม่ได้อุ่นนะ แค่มันมีแดดให้เราชื่นใจแค่นั้นเอง โอ้ลมแรง ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย วันนี้เข้างานเที่ยงนะคะ เดี๋ยวช่อจะพาไปดู สิ่งเจ้าตัวปัญหาที่ทำให้ช่อเกือบโดนฝรั่งต่อยหน้านะคะทุกคน <coughs> ตอนช่ออธิบายขอโทษค่ะ <sighs> คอไม่ดี ตอนที่ช่ออธิบายทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพนะว่าเก้าอี้อ่ะ ไอเก้าอี้ที่ว่าเรานั่งบนรถบัสอ่ะ ที่ว่าพอเรานั่งแล้วพอข้างหลังเก้าอี้อ่ะมันจะมีสำหรับเด็กนะคะ เดี๋ยววันนี้ช่อจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะคะ ว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหน บางคนก็คิดออกเพราะว่าบางคนเขานั่งรถบัสเนาะแต่บางคน คือประเทศไทยเราไม่มีอะค่ะที่แบบว่าจะ safety ให้เด็กนั่งข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็คิดภาพไม่ออก ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่อจะพาไปดูนะคะว่ามันจะเป็นสภาพไหน มีแดดก็ใช่ว่าจะอุ่นนะจ๊ะสาว หนาว ลมก็คือมาแบบ อย่างนี้นะคะ ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ด้วยเพราะว่าตอนที่มองมาจากหน้าต่างอะเห็นว่ามันมีแดดนะคะ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะอุ่นอะไรอย่างเงี้ย พอเปิดประตูมาแค่นั้นแหละค่ะ เหมือนลมมาเซฮายเลย ลมกระแทกแรงมาก โอเคค่ะ ไปทำงานกันค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่คือเก้าอี้ที่เป็นตัวปัญหานะคะ ตัวนี้ นะคะ แต่ตรงนี้ไม่มีนะ มันจะมีแค่ตรงนี้ค่ะ